วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ อยากจะพูดถึงเรื่องสั้นๆสักเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนให้ลูกๆนะคะที่ไม่ได้อยู่ที่วิหารนี้ได้รับฟัง จะพูดถึงเรื่องกามราคะ เราพูดติดกันนะคะแต่จริงๆแล้วสองตัวมันมีความต่าง กามกับราคะ กามคือความพอใจความพอใจในเรามักจะใช้ในความหมายของเซ็กส์เท่านั้นนะคะ กามเป็นความพอใจใน รสสัมผัสที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ กายก็ ที่นั่งนุ่มๆนะคะสีสวยงามพอใจ อาหารรสดีเราก็กลับไปร้านนี้อีกนะคะเพราะว่าพอใจในฝีมือของคุกร้านนี้นะคะ ตาเสพทางตาเสพทาง สัมผัส เสพทางลิ้นเสพทางหู อาหารจานละสี่สิบบาทห้าสิบบาทแต่เพราะว่าเราต้องการจะเสพ ทางตาด้วยนะคะสถานที่ต้องดีนะคะต้องมีห้องเย็นต้องมีห้องแอร์นะคะก็เป็นการสัมผัสทางกายต้องมีนักร้องร้องเพราะๆนะคะก็เป็นสัมผัสทางหู อาหารจานละห้าสิบบาทก็เลยขึ้นมาเป็น ห้าหกร้อย บาท อันนี้คือกาม ทีนี้ที่เรากลับไปร้านนั้นอีกเพราะว่าเราติด กามคือความพอใจ ราคะคือติดค่ะติดในรสของกาม มันมาด้วยกันเราจึงมักจะพูดไปด้วยกันว่ากามราคะ ชัดนะคะชัดเจนนะคะกามคือความพอใจ ในสัมผัสที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจส่วนราคะเป็นเรื่องที่เราเข้าไปติดเข้าไปติดข้องกับมันทีนี้ติดมาก ก็เสียตังค์มากกลิ่นหอมพอใจในกลิ่นหอมนะคะเราเดินผ่านมาแล้วก็เพื่อนที่ทำงานเนี่ยวันนี้เขาใช้น้ำหอมใหม่ พอใจนี่คือกามนะคะกามก็ไปถามเขาว่าซื้อที่ไหน ไปซื้อตามซื้อตามแล้วก็ถ้าไม่ได้น้ำหอมกลิ่นนี้ก็จะหงุดหงิด อันนั้นเป็นราคะ เป็นการติดในกลิ่นนะคะตลอดเวลาในชีวิตของเราในวันหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ลูกได้สัมผัสคุณโยมที่ฟังราย ฟังเรื่องราวตรงนี้อยู่นะคะอยากให้ได้ตรวจสอบตรวจสอบว่า ตรงนี้เป็นกาม ตรงนี้เป็นราคะอย่างไรนะคะแล้วเราจะ ก้าวล่วงออกมาได้อย่างไร เราจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง ไม่ต้องให้คนอื่นมาบอก เราพิจารณาเองเราสัมผัสได้เองและเราละได้เองค่ะ ขอโมทนากับลูกที่ทำความเข้าใจในเรื่องกาม ราคะและการละออกจากกามและการละออกจากราคะค่ะ